สวัสดีค่ะ จากการเดินทางเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกา ในเมืองชนบทแห่งนี้ เราได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบเงียบ หลายครั้งที่ต้องเดินทางไปทำงาน ไปบ้านลูกค้า เราได้พบว่าเมืองนี้ที่นี่มีบ้านร้างจำนวนมากมาย บ้านที่ถูกทิ้งร้างโดยไม่มีผู้คนอาศัย หลายๆหลัง ยังเป็นบ้านที่สวยงาม ยังอยู่ได้ แต่เราไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงได้ร้าง และมีอีกหลายหลังจำนวนมาก ที่อยู่ในสภาพเก่าทรุดโทรม เช่นหลังนี้ ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา ถึงจะมีคนมาซ่อมแซมบูรณะอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาอาศัยอยู่ เราเห็นบ้านหลายหลังมาก การเดินทางในถนนชนบทแต่ละเส้นทาง เราพบไม่ต่ำกว่า สิบ หลังถึง ยี่สิบ หลัง ซึ่งอยู่ริมถนนสายชนบท และยังคงมีอีกมากมายหลายหลังที่ซ่อนอยู่ในถนนเล็ก ถนนน้อย ซอกซอย และทางแยกต่างๆที่เราไม่ได้ผ่านไป เราเห็นแล้วเราก็อยากจะรู้ อยากจะรู้ประวัติของบ้านแต่ละหลัง อยากจะรู้ว่าทำไมถึงไม่มีคนอาศัยอยู่ เป็นเพราะอะไร หลังนี้เราได้ทราบว่าเคยมีอาชญากรรมเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีคนอาศัยอยู่เลย บ้านร้างแต่ละหลัง คงจะมีประวัติเป็นของตัวเอง คงจะมีเรื่องราวที่ผ่านมามากมายก่ายกอง คงจะมีผู้คนมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนพักอยู่ที่นี่ คนแล้วคนเล่า ครอบครัวแล้วครอบครัวเล่า แล้วในที่สุดก็ไม่มีใครมาอาศัยอยู่อีกเลย บ้านร้างเหล่านี้อาจจะมีเจ้าของ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นป้ายจำนวนมาก ที่เขียนว่าห้ามผ่าน หรือ no trespassing บ้านร้างกลับกลายเป็น ส่วนประกอบส่วนหนึ่งของชนบทที่นี่ บ้านร้างหลายๆหลัง ทำให้ชนบท มีความน่าสนใจไม่น้อย นอกจากบ้านร้าง เราก็ยังได้เห็น โรงแรมเล็กๆ หรือร้านอาหารเล็กๆ หรือโรงงานเล็กๆ ที่ถูกปิดตายอยู่อย่างสงบเงียบ ริมถนนสายชนบท เรื่องราวความเป็นมาความเป็นไปของบ้านแต่ละหลัง คงมีเรื่องน่าสนใจไม่ใช่น้อย หลังนี้ เป็นโมบายโฮม บ้านร้างหลายหลัง นอกจากจะร้างบ้าน ยังมีรถ ที่ไม่มีคนใช้ของบ้านหลังนั้น จอดอยู่หลายๆคันก็มีด้วย ทั้งบ้านทั้งรถ จอดอยู่ทิ้งไว้อย่างเวิ้งว้างอ้างเปล่า อย่างเงียบเหงาและซึมเศร้า ไม่มีคนเหลียวแล ต้นหญ้า ต้นไม้ สูงขึ้นครอบคลุมจนถึงหลังคา แต่บางบ้าน ก็ยังได้รับการดูแล คอยพัฒนารักษา ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมบ้านร้างในชนบทอเมริกาด้วยกัน